ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ชาวแฟนเพจทีชเชอจ๋านะคะ วันนี้ long weekend นะคะ ก็คือวันหยุดยาว I'm on my way to หัวหิน I am on my way to หัวหินกำลังเดินทางไปหัวหินนะคะ คำว่า way นะคะ นอกจากจะแปลว่าถนนหนทางแล้ว ยังสามารถแปลว่าวิธีการก็ได้นะคะ ก็อย่างเช่น This is way easier than I think. This is way easier than I think. สมมติว่าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันมีวิธีการที่ทำแบบใหม่มา มันง่ายกว่าแบบเดิมอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถว่าโอ้ฉันน่าจะทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว This is way easier than I think นะคะ ก็ฝากเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในช่วงการเดินทางนี้นะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะในการเดินทางเที่ยวทั่วไทยนะคะ ไม่ไปไม่รู้บ๊ายบาย เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ระหว่างการเดินทางแล้วก็จุดหมายปลายทางของ teacher ให้เด็กๆ แล้วก็แฟนเพจนะคะ ได้ติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย ชมผลงานทาง YouTube ได้นะคะ